พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
ค่ำวันนั้นซึ่งเป็นวันต้นสัปดาห์ประตูห้องที่บรรดาศิษย์กำลังชุมนุมกันปิดอยู่เพราะกลัวชาวยิว พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ตรงกลางตรัสกับเขาทั้งหลายว่า สันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงให้บรรดาศิษย์ดูพระหัตถ์และด้านข้างพระวรกาย เมื่อเขาเหล่านั้นเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็มีความยินดีพระองค์ตรัสกับเขาอีกว่าสันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดพระบิดาทรงส่งเรามาฉันใด เราก็ส่งท่านทั้งหลายไปฉันนั้นเมื่อตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงเป่าลมเหนือเขาทั้งหลายตรัสว่าจงรับพระจิตเจ้าเถิดท่านทั้งหลายอภัยบาปของผู้ใด บาปของผู้นั้นก็ได้รับการอภัยท่านทั้งหลายไม่อภัยบาปของผู้ใด บาปของผู้นั้นก็ไม่ได้รับการอภัยด้วย โทมัสที่ซึ่งเรียกกันว่าฝาแฝดเป็นคนหนึ่งในบรรดาอัครสาวก12คนไม่ได้อยู่กับอัครสาวกอื่นๆเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมาศิษย์คนอื่นบอกเขาว่าพวกเราเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วแต่เขาตอบว่าถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์และไม่ได้เอานิ้วแยงเข้าไปที่รอยตะปู และไม่ได้เอามือคลำที่ด้านข้างพระวรกายของพระองค์ข้าพเจ้าจะไม่เชื่อเป็นอันขาด8 วันต่อมาบรรดาศิษย์อยู่ด้วยกันในบ้านนั้นอีกโทมัสอยู่กับเขาด้วย ทั้งที่ประตูปิดอยู่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ตรงกลางตรัสกับเขาทั้งหลายว่า สันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดแล้วตรัสกับโทมัสว่าจงเอานิ้วมาที่นี่และดูมือของเราเถิดจงเอามือมาที่นี่คลำที่สีข้างของเรา อย่าสงสัยอีกแต่ จงเชื่อเถิด โทมัสทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าและพระเจ้าของข้าพเจ้าพระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าท่านเชื่อเพราะได้เห็นเราผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พอดีช่วงปัสกาคุณพ่อก็ไม่ได้มา แต่ที่กังวลพ่อพระเจ้าโดน เอาล่ะ ก็ไม่เป็นไรเรา ก็มาฉลองปัสกาด้วยกันในอาทิตย์ที่2ของเทศกาลปัสกา เมื่อคุณพ่อไม่ได้มาพ่อก็ อยากให้เราได้เข้าใจความหมายของปัสกา ความหมายของการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า โอ้โหว่าพอมันอธิบายมันจะได้นะ คุณพ่อก็จะอธิบาย ย้ำอีกก็แล้วกันนะครับ ในช่วงของมหาพรตและเป็นต้นในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์เราพูดถึงการทรมาน และการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเจ้า เราจะเน้นอยู่ที่เรื่องการทรมานและการสิ้นพระชนม์ พระเยซูเจ้าตายนะเพราะบาป พระองค์ไม่ได้มีบาปไม่ได้มีความผิด แต่เพราะบาปของมนุษยชาตินั้นตัดสินประหารชีวิตพระเยซูเจ้า เพราะบาปของมนุษยชาตินั้นทรมานพระเยซูเจ้า เพราะบาปของมนุษยชาตินั้นได้ตรึงพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนและให้พระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์ตายแล้วนะ เขาก็นำพระองค์ไปขังไว้ เหมือนกับเอาไปไว้ในอุโมงค์หิน แล้วเอาหินก้อนบักใหญ่นี่ปิด ปากพระคูหาไว้ปากถ้ำไม่ให้ออก แต่ ไม่ว่าจะเป็นความตายก็ดี ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทรมานก็ดี พระเจ้ายอมรับ แล้วก็เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ตาย เขาเอาไปไว้ในโพรงหิน อย่างไรก็ดี โพรงหิน ก้อนหิน ไม่รู้หนักกี่ตัน ก็ขังพระเยซูเจ้าไม่ได้ เพราะว่าพระองค์กลับคืนพระชนมชีพ เพราะว่าพระเป็นเจ้าพระบิดา โปรดให้พระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพ เป็นปัสกา เป็นการฉลองอันยิ่งใหญ่ของเราคริสตชน เราผู้ซึ่งรับศีลล้างบาปในพระนามของพระเยซูเจ้า ผู้กลับคืนพระชนมชีพ เราก็จะได้มีส่วนในการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า เราจะตายนะในโลกนี้ มือนึงเขาจะตายแล้ว แต่ว่า ตามความเชื่อของเราคริสตชนเราจะกลับคืนชีพนะในวันสุดท้าย แต่อย่างไรก็ดีเราอย่าไปหวังแต่ว่าโอ้ยสิกลับคืนชีพ หลังจากตายไปแล้วนะ หลังจากการพิพากษาประมวลฟ้องแล้วเราค่อยกลับคืนชีพ ก็นั่นในความหมายหนึ่ง มันก็จะไกลไกลที่จะโดนโดน แต่ว่า สำหรับคุณพ่ออยากให้เราได้คิดถึง เรากลับคืนชีพ คือเราหลุดพ้นจากบาปตั้งแต่ในโลกนี้ ควรสิกลับคืนชีพนะควรสิฮาเลลูยาฉลองปัสกา ตั้งแต่ในโลกนี้ในชีวิตประจำวันของเรา บาปนั้นทำให้เราตาย ตายไปจากพระพรของพระผู้เป็นเจ้า ตายไปจากความเชื่อ ตายไปจากวัด ตายไปจากฟ้าแก้ บาปทำให้เราตายเราก็ตาย ตายไปจากวัดเห็นมาจักเทื่อ คุณพ่อก็เทศน์อยู่ก็เตือนเทศ เตือนอยู่ตลอดมหาพจน์ มีหลายคนกลับคืนชีพเลย หอดปัสกานั่งโจโคได้ว่ากลับคืนชีพเว้ย หลังจากที่ตายจากวัดไปหลายปี ผู้ละคนพระวงมาแก้บาป ตายไปจากฟ้าแก้บาปหลายปีมาแก้บาปเว้ย กลับคืนชีพเลยนะ กลับคืนชีพ ตายไปจากวัดจากว่าตายไปจากฟ้าแก้บาปโอ้ยกลับคืนชีพเลยว่าปัสกาหลายคนมาแก้บาปตัวเขากลับคืนชีพนะ เราเองก็เช่นเดียวกันนะ เราก็จะตายจากบาปเมื่อเราทำบาปเราก็ตายไปจากความดี ตายไปจากการเป็นลูกของพระผู้เป็นเจ้า เมื่อเราพยายามเอาชนะบาปของเราเราก็พยายามฟื้นจากความตายกลับคืนชีพต่อสู้กับบาปกลับคืนชีพมาเป็นลูกของพระผู้เป็นเจ้า มาเป็นลูกที่มีชีวิตของพระผู้เป็นเจ้า ผู้จักต่อสู้ คนที่บ่คนตายบ่ต่อสู้อย่างไรนั่นแหละ เห็นอะไรก็เห็น แต่คนที่มีชีวิตคือต่อสู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราต่อสู้กับบาป หูจักต่อสู้หูจักขัดขืน ก็แสดงว่าเรามีชีวิตเรากลับคืนชีพ มีแห้งสู้ ก็แสดงว่ามีชีวิตเมื่อเรายังมีแรงสู้กับบาปกับความอ่อนแอของเราเขาก็ตาย มาหมอบจอคอตายมันลากไปตัวนี้ตัวเดียว ไม่เราไม่ให้ปีศาจลากเรา เราต่อสู้กับปีศาจแสดงว่าเรามีชีวิตนั่นคือการกลับคืนชีพนั่นคือปัสกา พระผู้เจ้าในชีวิตพยายามต่อสู้กับบาปกับความอ่อนแอทั้งหลายมันพยายามให้เขาตาย ตายไปจากความเป็นคนดีตายจากไปจากวัดจากว่าตายไปจาก ชีวิตพระหรือว่าตายไปจากความเป็นคริสตชนของเรา เฮาบ่ยอมเฮาก็ตายเฮาสิกลับเป็นลูกของพระเป็นเจ้าเฮาสิเป็นคนดีเฮาสิเป็นลูกของพระองค์แสดงว่าเรามีชีวิตนั่นแหละคือความหมายของปัสกาคือการกลับคืนชีพของเราในชีวิตประจำวันของเรา จบเรื่องนี้นะ หวังว่าเราจะเข้าใจ สิ่งต่อมาที่คุณพ่ออยากจะให้เราได้คิดและพิจารณาเกี่ยวกับบทอ่านและบทพระวรสารที่เราได้ยินได้ฟังในวันนี้ เราได้ยินเรื่องราวของชีวิตของบรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้า เมื่อพระเยซูเจ้าถูกจับ ถูกตัดสินประหารชีวิต ถูกทรมานศิษย์พระเยซูเจ้าแตกสะหนีมัด เอาตัวรอดหนี หัวสุกหัวสุน แตกไปทั่วทีปทั่วแดน ไม่มีใครอยู่กับพระเยซูเจ้า ยิ่งพระเยซูเจ้าตายถูกแขวนบนไม้กางเขนแห้งแล้วตายนี้เบิด ศิษย์ของพระเยซูเจ้า ผู้ที่บอกว่ารักพระเยซูเจ้าตายแทนพระองค์ไม่พระองค์กับหนีก่อนหมู่ ปฏิเสธพระเยซูเจ้า แต่เมื่อพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ กลับฟื้นขึ้นมาจากความตายกลับคืนชีพหรือว่าที่เราฉลองปัสกานั่นแหละ ข่าวเรื่องการกลับคืนชีพของพระเจ้านำบรรดาศิษย์ของพระเจ้ากลับมาอีก หลังจากแล่นหนีเราลบมาได้ยินว่าพระเจ้ากลับคืนชีพแล้วลบมาหามาเขามาหาหมู่ โอ้ เสียไปกับบริษัทมือสตีน ไม่มีร้อยหลาย กลับมา หากลับมากลุ่มรวมกลุ่มกันอีก เมื่อเขารวมกลุ่มกันชุมนุมกันในบทอ่านว่าชุมนุมกันอยู่ในห้องที่ปิดประตูเพราะกลัวชาวยิว เมื่อนั้นพระเจ้าเสด็จมาอยู่ท่ามกลางเขา และประทานพระพรแก่เขาอวยพรเนี่ย พระองค์ประทานพระพรอวยพรแก่เขา สันติสุขจงอยู่กับท่านทั้งหลายมอบสันติสุขให้กับบรรดาศิษย์ของพระองค์ แล้วก็ให้เขาเห็น รอยตะปู รอยบาดแผลของพระองค์ ได้เห็นพระเจ้าตัวเป็นๆกลับคืนชีพแล้ว ได้ฟัง คำพูดของพระเยซูเจ้า ได้ฟังพระวาจาของพระองค์ แล้วบรรดาศิษย์เหล่านี้มีความเชื่อ ในพระเยซูเจ้า แต่ก็มีศิษย์บางคนไม่มา มาสาเพราะว่า บรมมา ก็เลยไม่ได้พร ไม่ได้รับพระพรไม่ได้รับสันติสุขจากพระเยซูเจ้าไม่ได้เห็นพระเยซูเจ้า ไม่ได้สัมผัสกับพระเยซูเจ้า เพราะว่าบรมมาเด้ เลยไม่เชื่อ ตัวอย่างนี้ก็คือโทมัสเราได้ยินในพระวรสารไม่เชื่อเด็ดขาด เหตุใดก็บ่เชื่อ ว่าพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพแล้วไม่มีความเชื่อ จนกว่าจะได้เอานิ้วแยงเข้าไปที่รอยตะปู ที่พระหัตถ์ของพระเยซูเจ้า แยงเข้าไปที่สีข้างที่ถูกแทงของพระเยซูเจ้า จังสีเสื้อ โทมัสบอกไม่มีความเชื่อ เพราะว่าไม่ได้เห็นพระเยซูเจ้าไม่ได้มาไม่ได้รับพระพรไม่ได้รับสันติสุขจากพระเจ้าไม่ได้ยินเสียงพระเยซูเจ้าไม่ได้สัมผัสกับพระเยซูเจ้าเลยไม่มีความเชื่อ แต่เมื่อเขาอยู่ในกลุ่ม กลุ่มคริสตชนนั้นกลุ่มอัครสาวกนั้นแล้วพระเจ้าเสด็จมาอยู่ท่ามกลางเขา พระเจ้าก็มามันแง่เบิ้งนี่ รอยตะปูนี่มาเบิ้งนี่สีขาด แล้วโทมัสจึงเชื่อในพระเยซูเจ้า เพราะว่าเขากลับ มาอยู่ในกลุ่มคริสตชนเพราะฉะนั้นเมื่อเขาอยู่ในกลุ่มแล้วเขาได้เห็นพระเยซูเจ้าและได้เชื่อในพระองค์จนประกาศความเชื่อของเราว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้า จึงยอมรับจึงเชื่อในพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณพ่ออยากให้เรารำพึงนะเป็นพิเศษ บางทีเราคริสตชนหลายคน ก็ไม่เข้าใจเรื่องของพระศาสนจักร บางทีเราบอกว่า เราเป็นคริสตชนเราก็สวดอยู่เฮือนก็ได้ตัว เฮือนไปเฮือนมันสวดศรัทธาคือกัน บางทีเราคิดว่าความเชื่อคริสตชนนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว กูนอนอยู่เฮือน กูก็ดีกว่าพวกมันไปวัดได้เพิ่นว่าผู้ละคนว่าเด้อ พวกไปวัดมันก็ลบมามันก็เว้าพื้นหมู่คือเก่าหั่นล่ะ มันขี้โกงก็จมเป็นคือเก่าหั่นล่ะสู้กูบ่ได้นั่งอยู่เฮือน กูดีกว่าเพิ่นว่าผู้ละคนว่า อันนี้แสดงว่าเข้าใจไม่ถูกต้อง เรื่องของชีวิตพระศาสนจักร เข้าใจไม่ถูกต้องเรื่องของชีวิตคริสตชน ชีวิตคริสตชนไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว เราจะสวดส่วนตัวเราจะทำความดีส่วนตัวของเราก็ได้ ก็ต้องทำเราต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องคิดถึงกลุ่มคริสตชนด้วย ชีวิตของพระศาสนจักรคือชีวิตที่ต้อง ดูแลกันและกัน เพราะฉะนั้นทำไมจึงมีบทบัญญัติแห่งความรัก มีแต่โตเจ้าของมันสิฮักผู้ใดได้ ถ้ามีผู้เดียวมันสิฮักไผ มันก็ต้องมีหลายคนนะมันจะสิฮักกันได้ เพราะฉะนั้นบทบัญญัติของพระเจ้าก็บอกชัดเจนว่าเราต้องมีอยู่ด้วยกัน เราต้องเป็นกลุ่ม เราต้องเป็นพระศาสนจักรเราต้องเป็นกลุ่มคริสตชนเหมือนกับกลุ่มคริสตชนในสมัยของพระเยซูเจ้าเขากลับมาหากัน แล้วเมื่อเขากลับมาหากันเขามีพระเยซูเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกเขา แล้วโดยอาศัยพระเยซูเจ้านั้นเขาได้รับพระพรได้รับสันติสุขจากพระเจ้า จากองค์พระเยซูเจ้าเขาได้เห็นได้สัมผัสกับพระเยซูเจ้าได้ฟังพระวาจาของพระเยซูเจ้า จากปากของพระเยซูเจ้า เขาได้รับชีวิตโดยอาศัยพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพนั้นเมื่อเขามารวมกลุ่มกันพวกพม่าก็ไม่เชื่อแล้ว เหมือนโทมัสพม่า ก็ไม่เชื่อ เชื่อเด็ดขาด เพราะฉะนั้นการรวมกลุ่มคริสตชนเป็นเรื่องสำคัญนะในชีวิตของเราคริสตชน พระเจ้าเยซูว่านอนอยู่เฮือนซื่อๆดีกว่าหมู่แล้วนะบ่แม่นไม่ใช่ดีไม่ใช่ชั่วแต่ว่าเราต้อง ดูแลกันและกันเราต้องมารวมกลุ่ม เมื่อเรามารวมกลุ่มพุทธคริสตชนเรามาวัดมาวามาอยู่ที่นี่เฮากับมีหมู่ ก็ได้คุยกัน ก่อนสิเข้าวัดก่อนสิทำมิสซาเมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้วสวดด้วยกัน สวดอยู่เฮือนก็หลงหลงลืมลืม สวดได้แต่บทข้าแต่พระบิดาวันทามาริอาพระสิริรุ่งโรจน์ สวดบทข้าพเจ้าเชื่อแล้วบัดนี้หลงละบาดสวดก็บ่เป็นได้บาด แม่นบ่ผู้ใดสวดได้นี่ สวดอัญเชิญพระจิตแล้วเราสวดบ่ได้ แต่เมื่อเรามารวมกันสวดได้ได้บาดนี่ แม่นบ่ ผู้บ่ได้หมู่ก็ลากไปนะซอยกันนะซอยมันได้ไหม ห้องเพลงกับม่วนบาดห้องผู้เดียวแค่บ่ได้เรื่อง เรามา วัดมาว่าเราภาวนาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้ามีพลัง มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน มันซอยกันนะบอกง่ายๆมันซอยกัน การรวมกลุ่มคริสตชนซอยกันนอกจากนี้เรามาวัด เรามารวมกลุ่มที่นี่ เราอยู่ท่ามกลางพระเยซูเจ้า แม่นอยู่ว่า เราได้ฟังพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้า ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ฟังบทอ่านได้ฟังพระวรสาร นอนอยู่เฮือนสิได้ยินหยัง ก็มีแต่อ้างว่ากูเก่งกว่าหมู่ กูก็ดีกว่าพวกมันไปพวกเราแต่ไม่ได้ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าไม่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม เมื่อเรามาวัดเราได้รับศีล นอนอยู่เฮือนไม่ได้รับไหน คันบ่สิตายคุณพ่อจะสิไปส่ง แม่นบ่ บ่ได้รับศีลได้ สิได้แก้บาปสมนอนอยู่เฮือน จ้างคุณพ่อบ่ไปฟังอยู่พุ่น ถ้าบ่สิตาย ไม่ได้รับศีลมหาสนิทไม่ได้ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ เมื่อเรามาเราจึงได้รับศีลมหาสนิทได้ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณได้ร่วมงานเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า แม่นอยู่ว่า อันแล้วเจ้ามาได้เจ้าจะได้ เพราะฉะนั้นเราจึงได้รับพระพรโดยอาศัยพระวาจาของพระเป็นเจ้า และโดยอาศัยพิธีบูชาขอบพระคุณโดยอาศัยศีลศักดิ์สิทธิ์ศีลมหาสนิทที่เรารับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีความเชื่อ เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าว่ามาสวดอยู่เพื่อนจักสวดบ่สวดมันทองซื่อๆดอก จักคิดถึงพระหรือบ่ว่าเอาซื่อๆว่าดีกว่าหมู่ซื่อๆนะดีกว่าพวกมันไปวัดว่า ยังแต่มันบ่ว่าดีกว่าคุณพ่อพร้อม ที่ว่าบ่จัก ว่าเอา แต่ว่าเรามาเราได้รับศีลเราได้ฟังพระวาจาของพระพุทธเจ้า เราได้ขัดเกลาจิตใจของเราเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้มากบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไรแต่เราได้ให้เวลากับพระพุทธเจ้าได้ให้เวลากับกลุ่มคริสตชนของเราเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องที่พ่ออยากพูด อยากสอนเรานะโดยอาศัยพระวาจาของพระพุทธเจ้าในอาทิตย์นี้เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมในชีวิตคริสตชนของเราความศรัทธาส่วนตัวของเราเราก็ต้องทำเราต้องปฏิบัตินะการทำบุญให้ทานการสวดภาวนาหรือกิจศรัทธาอื่นๆของเราเราต้องทำ ความศรัทธาส่วนรวม กิจศรัทธาส่วนรวมการมารวมกลุ่มกันทำกิจกรรม ต่างๆการมาร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณก็ดีหรือพิธีกรรมอื่นๆของพระศาสนจักรก็ดีก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำด้วยนะอย่าสุไปเหตุจังใดจังหนึ่งพ่อ <laughs> โมเมนนะเราต้องให้เวลากับกลุ่มคริสตชนของเราด้วยอันนี้แหละคือชีวิตของพระศาสนจักรอันนี้แหละคือสิ่งที่บรรดาคริสตชนในสมัยแรกๆได้ทำซึ่งเราได้ยินในพระวรสารวันนี้เอาละขอให้พระวาจาของพระพุทธเจ้าขอให้แบบอย่างของกลุ่มคริสตชนขอให้การสมโภชปัสกาที่เรากำลังเฉลิมฉลองอยู่นี้เตือนจิตเตือนใจเราว่าเรามีหน้าที่ทั้งต่อส่วนตัวของเราและมีหน้าที่ต่อพระศาสนจักรให้เราได้ให้เวลาส่วนตัวของ